ใครเป็นพอ เออบอกด้วย บอกฝากไว้นะ อ่าบอกว่าถ้ารำต่างๆแม่ถามไม่รู้เรื่องเลย รำไทยรำอะไรนะมีใน ตำนาน สอนเลยใครสอนภาษาไทย อาจารย์อะไร อาจารย์เดชา เดชาจ่อยนั่นบอก โอ้แสดงว่า จบภาษาไทยไม่มีเหรอ จบเอกไทยอ่ะไม่มีเหรอ เดชาเดชาไม่ได้จบเอกไทยสักหน่อย เออ มีไหมนาฏศิลป์โรงเรียน เออมี ต้องบอกด้วยว่า ถ้ารำต่างๆมีอะไรบ้างเรื่องอื่นโอ้โหไม่รู้เลยเวลาไปสอบสัมภาษณ์ตายเลย แล้วจะไปเรียนมมหาวิทยาลัยได้ไหม เขาก็ถาม ประเพณีไทย แล้วก็จบมาดูนี่รำอะไรนี่ จบเลย โรงเรียนดอนตาลลุยเลย ไม่ได้เรียนต่อเลย ไปเรียนอะไร ไม่ทราบป่านนี้ยังไม่ทราบ ไปโรงแรม ภาษาอังกฤษได้ไหม นิดหน่อยเอาไหนดูชื่ออะไรนามสกุลอะไร ทองอุดร พ่อชื่ออะไรอยู่ นายตีเพชรทองอุดร บอกเลยเรียนลูกสาวบอกว่าสั่งไปให้ไปถ้าอยากเรียนการโรงแรมนะให้ไปเรียน เอ ยู เอ จบหกคอร์สเสร็จแล้วจะหางานให้ด้วย ที่อุดร อยากได้เงินเดือนเริ่มต้นสองหมื่นห้า รับประกันให้ บอกเลยนะ นางทองอุดร ถามเอาถามเอาว่าใครเป็นคนสั่งถ้าอยากได้งาน ก็หาถามเอา มีกี่คนอยู่ดอนตาลโรงแรม ต้องรู้สิลูกว่าเราจะไปเรียนอะไรต่อ ทราบไหมเดี๋ยวนี้ม หกไม่ใช่เลย เออมห้าจะขึ้นมหกพอดีเลย ต้องเลือกได้แล้ว จะเรียนอะไร ถ้าเราไม่เก่งเราจะเรียนอะไรการตลาดการโรงแรมการเรียนอะไรก็แล้วแต่การท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ ที่หางานได้ คือโรงแรมหางานได้ถ้าได้ภาษานะถ้าไม่ได้ภาษาก็ จบ เดี๋ยวนี้ขอภาษา มาถ้าได้ภาษาแล้วมาเลย จะฝากให้ ว่ายังไง ว่ายังไงตัวนั่งนี่นั่งไหน นั่งไหน เออนั่งไหนก็ได้ยืนเอาแต่มานั่งใกล้กันมา ไม่ใช่เดี๋ยวนี้อยู่วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เหรอ ตอนที่ผอ.คงศาสตร์อยู่เรียนอยู่ ปไหน แย่มากถ้าจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ได้ก็แสดงว่าแย่มาก ไม่เคยเป็นพอ แต่ว่าเคยเป็นครูอยู่นะ นะ ก็รู้จักเขา พวก พวกทองกาด พ่อของกำนัน กำนันอะไร กำนันบ่อเกลือ กำนันอะไรกำนันเส เฮ้ยจะดูดิ กำนันเส ก็ไปเป็น ดอนตาล อยู่นั้นเลย แล้วก็กลับมา บ้านอยู่ หามา อ่า หาตะโกนแล้วก็ พอ ไป ไหน เสีย สิบเอ็ดปีแล้วปีที่สิบสองขึ้นแล้ว เออก็ฉลาดก็ให้ถามหมดไงถ้าบอกไปก็ไม่รู้ ว่า ว่า แสดงว่าไม่ซ้อมรำมีอะไร ไม่เรียนมันก็มีอะไรภาษาไทยเขาก็บอก การละเล่น เออนะการละเล่นวัฒนธรรมไทย ในตำราเนี่ยไปเรียนแม้แต่ว่าครูที่สอนไว้ จะมีการละเล่นคู่กับประเพณีแล้วก็มีประเพณี บอแมน ของพระ มอบพานทองยกยกยกซองเออนาลา เชิญทำไมทอง ไม่ได้ เออนั่นแหละมันไม่ เออ มันไม่ถูกกันเนาะ ฟังแล้วไม่รู้เรื่อง ยังเลย นี่ลูกสาวนางลาวันของคุณชายไป จาก ลพบุรีสระบุรี เขาอยู่อยู่ให้โรงเรียน บริบาล ที่เขา ครูที่สอนนี่เขาเกต ถ้าเขาชำนาญ ถ้ามันแข็งไม่อ่อน เอาวันนี้ก็มาไม่ใช่เหรอวิทยาศาสตร์น่ะ ละลามปฐมมัธยม ลองดูลองดู ลองดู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 ปฐมกับมัธยม แล้วลองดูว่าใคร
ครับลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคุณครูผู้สอน พร้อมด้วยผู้รำหน้าไฟนะครับ เดินขึ้นมายืนแถวที่ด้านหน้าเมรุของคุณยาย ซึ่งคณะเจ้าภาพนะครับจะขออนุญาต มอบ
เตรียมซอง